สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาพูดถึง เรื่องราวของบรรยากาศงานจับมือครั้งที่ผ่านมากันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องราว ที่ผมไปจับมือน้องๆ BNK48 มาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ผมไปจับมือน้องๆ CGM48 กันบ้างนะครับก็ ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่นับออมกับรีนะเนี่ยผมก็ ไม่เคยเจอน้องๆ CGM48 ที่คนที่เหลือมาก่อนเลยนะครับ ก็งานนี้ก็จะเป็นงานแรกที่ผมจะได้เจอน้องๆแบบตัวจริงเสียงจริงนะครับก็ ตื่นเต้นจริงๆนะครับแล้วก็ ผมก็ไปตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ตัดสินใจว่า จะไปจับมือใครก่อนดีก็ทำ list ไว้แหละแล้วก็แบบโอเค ไปจับมือน้องคณิ้งก่อนแล้วกันนะครับเพราะคิดว่าถ้าเกิดช้าเนี่ย แถวอาจจะยาวได้นะครับผมก็รีบไปลองเนี่ยตอนเปิดเลนเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณคนที่10ปลายๆนะครับไม่น่าเกิน20นะครับก็ ช่วงระหว่างเข้าแถวไปผมก็แบบตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าคณิ้งผมก็ชอบอยู่นะน้องน่ารักดีอะสวยด้วยนะครับก็ชะเง้อมองไปก็แบบเห็นแบบไกลๆโอ้น้องสวยจริงนะครับใส่ ชุดสีดำนะครับแล้วก็ทำผมน่ารักน่ารัก สวยมากนะครับก็เดินไป เดินไปเดินไปเดินไปรอคิวรอคิวจนสุดท้ายก็ถึงน้องนะครับพอเข้าไปมาน้องก็ทักเป็นความแรกเลยอุ้ยเสื้อสวยนะคะผมก็แบบ ก็บอก <laughs> ยิ้มอ่ะแล้วก็ บอกกับน้องว่า ซื้อมาตั้งใจใส่มาหาน้องเลยนะ น้องก็แบบ ขอบคุณนะคะก็ชมต่อว่าน้องวาดรูปสวยมากเลย น้องก็ดีใจขอบคุณนะครับแล้วผมก็ บอกว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เจอน้องน้องก็บอกว่าเหรอคะ เราก็แบบ โอ้พูดไม่ออกอ่ะคือน้องเขาสวยน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องก็บอกไปว่าเป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะพี่ จะติดตามผลงานหนูไปตลอดนะครับแล้วก็เดิน โบกมือทักทายเดินออกมานะครับเดินออกมาก็ยิ้มแป้นมีความสุขเลยน้องแบบ สวยน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีจริงๆนะครับรู้สึกไม่ผิดหวังเลยนะครับที่ตามน้องนะครับ พอเดินออกมาเสร็จผมก็ วนกลับไปที่ Trading Zone เพราะว่าผมฝากกระเป๋า กับน้องในกวนไว้นะครับแล้วก็จะต้องไปเปลี่ยนเสื้อด้วยนะครับเพราะว่า ผม ซื้อเสื้อวันเกิดของน้องๆมาเยอะมากแล้วก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดไปหาน้องคนไหนผมก็จะใส่เสื้อวันเกิดของน้องคนนั้นแหละไป นะครับก็ เปลี่ยนจากเสื้อของน้องคณิ้งเป็นน้องอีกคนแล้วก็เดินไปแล้วก็เข้าไปที่แถวนะครับคนต่อมาก็คือน้อง นีนี่ นะครับ ผมก็ อยากเจอน้องมานานแล้วล่ะเพราะว่าน้อง ก็น่ารักสดใสนะครับถูกใจน้องอยู่ในสเปคผมพอสมควรเลยแหละนะครับ เด็กน่ารักน่ารักอัธยาศัยดีอะไรแบบนี้นะครับชอบอยู่แล้วนะครับอ่อนๆอ่องๆหน่อยโดนเลยนะครับก็เข้าไปนะครับแถวแถวไม่ยาวมากนะครับน้องนีนี่ ก็เข้าไปน้องก็ใส่ชุดสีเหลืองๆนะครับมีหมวกน่ารักดีก็บอกว่า น้องเห็นน้องก็แซวก่อนเลยว่า เสื้อสวยนะอีกแล้วนะครับผมก็บอกว่า หนูก็สวยมากๆเช่นกันเลยพี่ติดตามหนูมานานแล้วนะหนูแบบ ร้องเพลงเก่งแล้วก็ น่ารักมากๆนะครับน้องก็ยิ้มเขินๆแล้วน้องก็บอกว่า เดี๋ยวมาหากันใหม่เรื่อยๆบ่อยๆนะคะเราก็แบบยิ้มนะครับแล้วก็ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะ มาหาหนูเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วก็โบกมือทักทายกันนะครับเวลาไม่ค่อยเยอะแต่แบบมีความสุขนะครับน้องนีนี่เป็นเด็กที่ น่ารักมากๆคนหนึ่งเลยนะครับก็เดินออกมาแล้วก็ กลับไป เปลี่ยนเสื้ออีกรอบนะครับแล้วก็เดินกลับมาใหม่เริ่มเหนื่อยละเดินไปเดินมานะครับ เดินกลับมาใหม่ก็ไปหาคราวนี้ก็ ไปที่เลนของแคปออมกันบ้างนะครับไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับนานจริงๆตั้งแต่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เป็นงานจับมือครั้งสุดท้ายก่อนที่ออมจะไปอยู่ CGM นะครับไม่แน่ใจว่างานจับมือหรือ Two Shot อะไรสักอย่างน่าจะจับมือนะครับแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปหาออมนะครับก็เข้าไปก็จับมือเลยก็ โอ้น้องแบบสวยอะเด็ก สวยจริงแคปออมนี่แบบสวยจนละลายจนแบบโอ้ผมทำตัวไม่ถูกเลย นะครับ เด็กดีเด็กดีเด็กดีแล้วก็สวยโอ้พูดไม่เนี่ยตอนนี้ยังพูดไม่ค่อยถูกเลยนะครับเสียอาการอยู่เนี่ยนะครับ ก็ไปถึงก็บอกว่าคิดถึงออมมากๆนะ ออมก็บอกว่าคิดถึงมากๆเช่นกันค่ะ <laughs> ทำจะทัดเสียงแบบน้องทำไมนะครับแล้วก็บอกว่า อยู่ที่โน่นเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมออมก็บอกว่า ก็เหนื่อยนิดนึงแล้วก็ แต่ว่าอยู่ที่นี่อากาศดีมากๆเลยครับแล้วผมก็บอกว่าอิจฉาเนาะแล้วก็ บอกกลับไปว่าพี่ก็จะติดตามผลงานหนูตลอดไปสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ ออมก็บอกว่า ขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะครับแล้วก็โบกมือทักทายกันมีรอยยิ้มของน้องโอ้มีความสุขนะครับออมนี่แบบ เสียอาการจริงๆนะครับ แล้วก็เดินออกมาแล้วก็ตามสูตรกลับไปเปลี่ยนเสื้อกลับมาใหม่คราวนี้ก็ไปเข้าแถวน้องคนที่ผมแบบ ชอบมากๆคนหนึ่งเลยนะครับก็คือน้อง พิมพ์นะครับก็ ผมแบบคือเลนผมไปช่วงปลายแหละตอนนั้นเริ่มช่วงปลายแล้วแถวก็จะโล่งๆคือไม่มีคนแหละก็เดินเดินเดินเข้าไปก็มันก็มีระยะอยู่ระหว่างโต๊ะ ที่น้องนั่งกับ หน้าเลนใช่ไหมครับก็ระยะพอสมควรผมเดินไปน้องก็โบกมือไปแต่ไกลเลยเราก็โบกมือตอบนะครับก็แบบโอ้ดีใจน้องแบบ อัธยาศัยดีนะครับก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปแล้วก็ เข้าไปหาน้องแล้วก็บอกว่า พี่ติดตามหนูมาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะตั้งแต่ วันแนะนำตัวเลยหนูแบบอุ้ยดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็บอกว่าโอ้ยหนูน่ารักมากเลยหนูไลฟ์ก็สนุกคุยเก่งมากคล้ายๆพี่จ๋าเลย น้องพิมพ์ก็แบบขอบคุณนะคะแล้วผมก็แบบว่า ก็บอกว่าพี่เป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะคิดถึงมากๆนะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะแล้วก็ น้องก็ยิ้มแล้วก็โบกมือโบกมือทักทายกันเอ้ย bye bye ลำลากันนะครับแล้วก็เดินออกมา ตื่นเต้นเป็นอีกคนที่แบบผมรู้สึกเสียอาการมากนะน้องพิมพ์นี่แบบ เป็นเด็กหน้าตาดีสวยจริงยิ้มน่ารักโอ้โหคือแบบ ชอบมากๆนะครับ แล้วก็เดินออกมาแล้วก็กลับไปเปลี่ยนเสื้ออีกรอบนะครับเพื่อไปหาน้องอีกหนึ่งคนก็คือน้อง แชมพูนะครับชูแพมนี่แบบ ยังไงก็ต้องมาจับผมแพ้เด็กที่แบบ อัธยาศัยดีมากแพ้เด็กทรงนี้มากๆเช่นกันนะครับก็เข้าไปก็ สวัสดีค่ะน้องแชมพูพี่ติดตามหนูมาตลอดเลยนะแชมพูบอกขอบคุณ มากๆนะคะแล้วก็บอกผมก็บอกต่อว่าพี่ไปลำปางบ่อยนะแชมพูก็บอกว่า แล้วจริงเหรอคะ พี่ไปที่ไหนมาบ้างแล้วเอ่ยผมก็บอกว่าไปพระธาตุลำปางหลวงมาสวยมากๆเลยอ๋อหนูก็เคยไปค่ะ โอ้แล้วก็หมดเวลาพอดีทำไมเวลามันหมดเร็วจังผมแบบโอเคนะคะมี พี่จะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปเลยนะแล้วก็ โบกมือทักทายกันแล้วก็เดินออกมานะครับ ก็ ครบ5คนและในช่วงบุแรกนะครับก็รู้สึก ฟินมากๆมีความสุข ก็หลังจากนั้นก็เดินไป หาทาง BNK บ้างแล้วก็กลับมาใหม่รอเวลา นะครับก็ บุ2เนี่ยผมก็มาจับ แค่ เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ แค่อีซึตะลีนะคนเดียวนะครับก็คุณชิไฮนินของเราเนี่ยแหละไม่ได้เจอไม่ได้ ไม่ได้ พูดคุยกันมานานแล้วนะครับต้องบอกตรงเลยว่าน่าจะแบบตั้งแต่ ช่วงคุกกี้เลยมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ คิดถึงนะครับก็เข้าไปก็ไปจับมือลีนะแล้วก็บอก คิดถึงลีนะมากๆเลยลีนะก็พูดสไตล์ของน้องนะขอบคุณนะคะก็บอก พี่ผมก็บอกกลับไปว่าเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ติดตาม CGM ตลอดไปเลย ครูลีน่าก็แบบ พูดอะไรก็ไม่รู้ยาวๆแบบ เยอะเยอะมากเลยอะแต่แบบฟังไม่ออกเพราะว่าเสียงเพลงมันดังมากผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเปิดเสียงดังเพื่อ นะครับคือในฮอเนี่ยมันฮอ CGM เนี่ยที่น้องๆจับมือเนี่ยมันจะรวมกับ Trading Zone ซึ่งเสียงมันดังอยู่แล้วจอกแจ๊กจอแจอยู่แล้วแล้วก็เปิดเพลงย้ำอีกผมก็แบบ โอ้ my god ก็เลยฟังไม่ออกวิลีนาพูดอะไรแต่จับสัญญาณได้ว่า สุดท้ายน้องบอกว่าฝาก CGM ด้วยนะครับผมก็เลยตอบกลับไปว่า โอเคค่ะพี่จะติดตาม CGM ตลอดไปนะแล้วก็จะติดตาม ลีน่าตลอดไปด้วยแล้วก็ โบกมือทักทายกันหมดเวลาออกมานะครับก็ มีความสุขนะครับได้ให้กำลังใจลีน่าไปเต็มๆแล้วหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมานานเลยนะครับก็เดินออกมา ไปไหนต่อก็คือบุก2เนี่ยผมว่างแล้วก็คือจับลีน่าเสร็จผมก็ไปที่ BNK ต่อนะครับ ก็ รออีกทีบุก3เลยก็คือ น้อง ปิ๊งคนนี้ยังไงก็ต้องไปจับนะครับเพราะว่าเป็นน้องที่ผมคามิโอชิ ใน CGM นะครับต่างวงใช้คำว่าคามิโอชิกันได้นะครับน้องสัจจังเคยบอกไว้นะจ๊ะจะได้ไม่ต้องมาดราม่ากันว่าคามิ มีได้คนเดียวหรืออะไรยังไงนะครับต่างวงใช้คามิโอชิได้นะครับ ก็เดินไปแล้วก็ ไปหาน้องปิ๊งเลยไปตั้งแต่แบบยังไม่เปิดบุอ่ะ คือไปยืนรอก่อนเลยเพราะแบบ อยากเจอมากนะครับก็ได้อยู่แบบต้นๆเหมือนกันนะ คือลำดับประมาณไม่เกิน10คนแรกแน่นอนนะครับมั่นใจก็เดินรอไปก็ไปยืนรอน้องน้องยังไม่ออกมานะครับยังไม่ถึงเวลา พอน้องเดินออกมานี่ก็แบบโอ้ ออร่าเปล่งปลั่งมากน้องใส่ชุด ที่สีตาใส่ในงานจังเก้นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับน่าจะใช่แล้วน้องก็เดินออกมาใส่แว่นน่ารักนะครับ แล้วก็ รอคิวไปจนมาถึงผมก็เข้าไปจับมือน้องแล้วก็แบบเหมือนน้องกลัวจะไม่ได้ยินน่ะน้องก็โยกตัวขึ้นมาแล้วก็แบบเอาหน้ามาแบบใกล้ผมมากๆมีแบบ มีแค่ไอ้แผงกั้นตรงนั้นนิดเดียวอ่ะคือแบบโอ้หัวใจจะวายลูกเอ้ยแล้วน้องแบบยิ้มน่ารักสดใสมากเลยผมก็บอกว่า พี่ติดตามหนูมาตลอดเลยนะหนูคือคามิโอชิใน CGM48 เลย น้องก็แบบอุ้ยดีจังดีจริงเหรอคะดีใจมากๆเลยแล้วก็แบบผมก็ให้กำลังใจไปว่า ขอให้หนูสอบติดในมหาวิทยาลัยที่หนูอยากเรียนนะจ๊ะน้องก็บอกขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะแล้วก็บอก พี่ก็จะติดตามหนูตลอดไปนะ ปิงก็แบบขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะพี่แล้วก็แบบโบกมือทักทายกันผมแบบ มีความสุขมากๆนะคือแบบโอ้ระยะมันใกล้มากอะปกติมันจะห่างใช่ไหมพอเสียงเพลงมันดังน้องก็ ก้มเข้ามาใกล้แบบโอ้ ตื่นเต้น น้องน่ารักน่ารักจริงๆเป็นเด็กที่สวยจริงๆนะครับน้องปิงเนี่ยประทับใจมากๆเลย ก็เดินออกมานะครับก็ ไปต่อก็ คนต่อไปก็คือน้องปริมะนะครับปริมะนี่คือ ตอนแรกผมคิดไว้นะคือ น้องต้องแบบดูทรงนางพญาหรือเปล่าดูน้องคล้ายครูแก้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูน่าจะเป็นนางพญานะครับก็แบบ ผมแบบ ยังไงดีอะ ไม่ได้แบบไม่ถูกเลยกับน้องนะแต่แบบทรงนางพญาแบบไม่ใช่ทรง ไม่ใช่ไทป์ผมไงผมชอบแนวขี้อ้อนแต่ผมว่าแบบน้องก็มีความน่ารักแล้วเราก็เคย ชอบปริมะมาตั้งแต่วันแนะนำตัวเราก็รู้สึกว่าน้องก็เป็นเด็กสวยน่ารัก ในเรื่องของหน้าตาเนี่ยก็ตรงไทป์เราคนหนึ่งเลยนะครับเราก็แบบ ยังไงก็ต้องมาจับน้องแหละนะยังไงก็ต้องคุยกับน้องนะครับก็ไป เข้าเลนไปก็ ถึงคิวเราก็แบบ ไปจับแล้วเราก็สตันนะคือน้องเป็นเด็กที่สวยสวยจริงๆอย่างที่ออมพูดแล้วเลยว่าน้องสวยเป็นเด็กที่สวยมากๆนะครับแล้วเราก็แบบ ปริมาพี่ติดตามหนูมาตั้งแต่ พี่ประทับใจหนูมาตั้งแต่วันแรกที่แนะนำตัวเลยแล้วน้องก็แบบอู้ดีจริงจังเหรอคะดีใจดีใจคือแบบเรานึกว่าน้องทรงนางพญาตลอดไงสรุปกลายเป็นน้องกลายเป็นทรงดุกดิกแบบคุณไข่เฉยแล้วก็แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยโอเคชอบแล้วก็แบบพี่ดู ไอพี่ชอบเพลงโอเนไกวาเลนตินมากเลยนะหนูเป็น center ได้ดีมากเลยน้องแบบขอบคุณนะคะ แล้วเราก็ถามน้องแบบประมาณว่า เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมน้องก็บอกไม่เหนื่อยค่ะมีความสุขมากๆเลยแล้วก็โอเคนะคะพี่จะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดเลยแล้วก็โบกมือทักทายกันคือ มันตื่นเต้นไง <laughs> เด็กน้องก็เป็นเด็กหน้าตาดีมากๆคนหนึ่งแล้วแบบพอมาทรงดุกดิกด้วยนี่เราก็เลยแบบโอ้เขินเหมือนโดนตกซ้ำตกซาก <laughs> แล้วก็เดินออกมานะครับ คราวนี้เราก็เริ่มว่างแล้วก็รอยาวๆรอบุกที่4เลยนะครับประมาณบ่าย 2:30นะครับก็ เหลืออีกน้อง2คนแล้ว ก็ โอเคพอถึงเวลาเราก็แบบเปลี่ยนเสื้อมาก็คือ จะไปหาน้องพันธุ์แต่น้องพันธุ์นะยังไม่มีเสื้อวันเกิด เราแล้วก็ผมก็ก่อนหน้านั้น1วันอ่ะผมก็เห็นในแฟนคลับบ้านน้องพันธุ์เขาก็รณรงค์กันว่าแบบให้ใส่เสื้อวันเกิด ซัดจังไปหาน้องเพราะว่าน้องชอบพี่ซัดจัง เราก็เลยแบบ ได้เรา ชอบซัดจังอยู่แล้วแล้วก็มีเสื้อวันเกิดน้องซัดจังปีล่าสุดด้วยก็เลย ใส่ไปแล้วก็เดินเข้า เลนไปน้องก็ทัก ก่อนเลยว่า อุ้ยเสื้อพี่ซัดจังสวยมากๆเลยค่ะเราก็บอกว่า ก็ตั้งใจมาใส่หาหนูเลยเห็นหนูชอบพี่ซัดจังพี่ก็ชอบพี่ซัดจังมากๆเลยนะ น้องก็บอกว่าอ๋อจริงเหรอคะหนูก็ชอบพี่ซัดจังมากเลยแล้วจริงๆหนูมีเสื้อด้วยนะแต่หนูไม่ได้เอามาหนูแบบโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็ เดี๋ยวพี่ก็จะสั่งเสื้อวันเกิดน้องเนาะแล้วก็ ให้กำลังใจน้องไปว่าหนูเก่งมากๆเลยนะน่ารักมากๆด้วยนะจ๊ะก็สู้ๆพี่กำลังใจให้หนูเสมอนะน้องก็บอกขอบคุณนะคะแล้วก็แบบโบกมือทักทายกันนะครับแล้วก็เดินออกจากเลนมา ก็แบบ โอ้เป็นอีกคนที่ผมรู้สึกว่าพันน้องตัวเล็กจริงๆนะตัวเล็กมากๆเลยแต่ว่าก็ดูสวยดูน่ารักนะผิวขาวน่ารักดูแบบมีออร่ามากเลยนะครับแบบ เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งไปจับมือมาแล้วก็รู้สึกดีนะครับฝั่ง CGM นี่ ผมไปจับมือมาผมรู้สึกดีทุกคนเลยนะรู้สึกแบบเด็กเด็กเขาอัธยาศัยดีมีความแบบพลังบวกเยอะดีนะครับก็ออกมาคราวนี้ก็เหลือคนสุดท้ายแล้วก็ มุ่งหน้าไปเลยเลนลึกสุดเลยนะครับก็คือน้องนิชานะครับ ก็ น้องนิชาเนี่ย ผมคือเลนก็โล่งแหละแต่ว่าเหมือนผมตอนนั้นผมมีปัญหาอยู่ที่หน้าเลนผมมีปัญหาเรื่องของ ไอแอปอ่ะมันเข้าไม่ได้สักทีนะครับจะเปิดข้างหน้าตั๋วมันก็เปิดหาไม่ได้ทีผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องเห็นตรงนั้นหรือเปล่าทำให้แบบ เหมือนกับว่า ผมลืนลังเลอะไรอยู่หน้าเลนหรือเปล่า <laughs> ผมก็ทักนะพอผมเข้าไปอะน้องดูงงๆไงก็ไม่รู้นะครับผมก็กลับไปนิชาพี่ตาม หนูไลฟ์ตลอดเลยนะหนูสดใสมากๆน้องก็แบบเหมือนงงๆอ๋อผม มานั่งคิดทีอ๋อเพลงมันเปิดดังมากน้องไม่ได้ยินแน่ๆเลยผมก็พูดแบบ พูดไปเยอะมากแต่เหมือนน้องงงๆอ๋อน้องไม่ได้ยินเสียงแล้วผมก็บอกพี่เป็นกำลังใจให้หนู มาอยู่ตลอดเลยนะคราวนี้เหมือนน้องได้ยินแล้วน้องก็บอกว่าอ๋อพี่ที่เป็นที่ทำ YouTube ใช่ไหมคะผมบอกใช่จ้านั่นแหละโอ๊ยดูอยู่เหรอคะผมแบบดีใจมากน้องก็บอกโอเคดูอยู่ค่ะก็บอก มันก็หมดเวลาแล้วผมว่าเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะสู้ๆแล้วก็ ทักทายกันแล้วก็เดินออกมานะครับก็ ครบนะครับ 10 คนที่ผมไปจับมือมาก็ต้องบอกว่า มีความสุขมากๆเลยที่ได้ เจอน้องๆได้พูดคุยกับน้องๆนะครับอาจจะ ตะกุกตะกักไปบ้างในส่วนของความตื่นเต้นของผมด้วยแล้วก็ เรื่องของอุปสรรคที่เรื่องเสียงเพลงที่มันดังมากๆแล้วก็เสียงคุยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจใน Trading Zone เนี่ยมันทำให้แบบ กลบเสียงพูดคุยไปหมดเลยนะครับก็อยากให้ Official ปรับปรุงตรงนี้ด้วยนะครับให้ลดระดับเสียงเพลงลงแล้วก็อาจจะต้องแยกฮอจับมือ กับ Trading Zone เนี่ยต้องแยกจากกันไปเลยนะครับ น่าจะดีกว่านะครับก็ ไม่เป็นไรครับครั้งหน้าปรับปรุงใหม่แล้วก็ว่ากันใหม่นะจ๊ะก็ครั้งนี้ก็ มีความสุขมากๆเลยก็รองานจับมือใน ที่เชียงใหม่อาจจะมีโอกาสได้ไปเจอน้องอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ